สวัสดีครับ วันนี้พามาดูนาข้าวนะครับ นาข้าวที่ โดนฝนนะครับ พายุเข้า 2-3 วันติดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะฮะแต่ว่า ให้มาดูนะครับ การปลูกข้าวโดยที่ไม่ต้อง ใช้ปุ๋ย แล้วก็ยาฆ่าหญ้าครับทำอย่างไรฮะนี่ฮะ ผลผลิต ดูการแตกกอนะครับ นี่ฮะดูการแตกกอ ถึงน้ำจะเยอะก็แล้วแต่นะครับ แต่จริงๆมันระดับน้ำใช้ได้แล้วครับตรงนั้น นี่ฮะ เราก็ ปลูกครับปลูกพืชตระกูลถั่วก็ได้ครับพืชตระกูลถั่วหรือว่าปลูกพืช ที่มันใช้ประโยชน์ได้นะครับ เช่นมันสำปะหลัง อันนี้ใช้มันสำปะหลังนะครับ โดยที่ยูเรียไม่ต้องใช้ฮะในช่วงแรกๆเลยไม่ต้องใช้นะครับ เขียวขจีฮะ หญ้าไม่มีเลยนะฮะหญ้าไม่มีเลย แล้วก็เขียวโดยไม่ต้องใช้ยูเรียนะฮะ แรกๆไม่ต้องใช้ปุ๋ยปกตินาข้าวต้องใช้ครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ นะฮะ ลำต้นก็จะใหญ่นะครับ พอถึงอายุประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ ก็ มากำจัดวัชพืชครับ โดยการตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าไม่ใช่ตัดหญ้าตัดใบข้าวฮะเนี่ยพอตัดใบข้าวหญ้าก็จะไม่มีครับ แล้วก็คุมน้ำให้ได้ กักเก็บน้ำให้ได้ครับ หลังจากนั้นหญ้าจะไม่เกิดเลยครับ มีแต่ข้าวล้วนๆเลยฮะเนี่ย ประหยัดได้หลายแบบมากครับไม่ว่าจะเป็นการประหยัด น้ำนะฮะ ประหยัด ปุ๋ยนะฮะประหยัดยาด้วย ปลอดภัยด้วยนะฮะ นี่ฮะข้าวก็กำลังแตกกอเยอะแยะเลยครับ ที่สำคัญมันก็คือไม่มีหญ้า นะฮะมีแต่ข้าว แล้วค่อยไปใส่อีกทีหนึ่งครับ ในช่วงรับรวงครับ รับรวงก็ประมาณสัก ฝนหมดเลยนะฮะประมาณหลังกันยาไปนิดนึง ก็ประมาณตุลาครับ นี่รับรวงได้เลยนะฮะ อันนี้น้ำส่วนที่มันไหลไปก็คือน้ำที่ มันเกินแล้วนะครับ เราไม่ต้องการแล้ว ไม่ต้องเก็บกลับ ไม่ต้องกักไว้นะฮะปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติครับ นี่อีกสักพักถนนก็จะขาดนะฮะ นี่ครับ โอ้เหมือนน้ำตกเลยนะฮะ ดูสายน้ำไปนะครับ อันนี้เป็นทางน้ำพอดีครับเหมือนสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนี้เลย นี่เป็นทางน้ำพอดีนะครับ นกก็ออกหากินตรงนี้นะครับ มีปลาด้วยนะครับเนี่ย นี่ก็คือนาข้าวโดยไม่ต้องใช้สารเคมีครับ